นิ้วหน่อยสิ สู้ๆไหม สู้ๆค่ะ โอ้ ดูสิโอ้กำลังตักทรายเข้าถังเลย นี่เป็นถังหรือเป็นคุเนี่ย เป็นคุเหรอ
ไก่
<laughs> เอามาดูต้นพุทธบ้าง ต้นพุทธกำลังทำอะไร
กำลังขุด ประชาใช่
อ๋อโอ้โห
อันนี้เป็นที่กั้นนะครับ
ขุดได้เยอะมาก อันนี้จะเป็นกำแพงใช่ไหมครับ
ใช่เป็นที่กั้น
โหเป็นกำแพงด้วยกำแพงนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะไร ขุดทราย
ประสาท ใช่
โอ้เก่งมากๆเลย นะเพื่อนๆที่กำลัง อะไรครับกำลังอยากเล่นทราย และหาที่เล่นนะก็มาเที่ยวทะเลนะบอกคุณแม่
หรือว่าอยากเล่นน้ำก็มาเล่นเลยล่ะ
เขาบอกว่าบอกคุณพ่อคุณแม่อยากมาเที่ยวทะเลเหมือนต้นพุทธใช่ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เราจะได้เล่นทราย ดูพี่อาคินดิพี่อาคิ
อะไร
นเล่นอะไรครับ
เล่นตาย
เล่นทรายด้วย นี่มาดูคุณแม่ทำอะไรนะมันเป็นปราสาทเห็นไหม โอ้ใหญ่มากเลย นะครับ โอ้ สวยเลย นี่เราก็มาดูพริกต่อ พริกเขาโอ้ของพริกก็จะเสร็จแล้วเนี่ย ของพริกก็จะเสร็จแล้ว เก่งจังเลย ไหนให้พ่อดูให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับ เพื่อนๆดูหน่อย โอ้ สูงไหมสูงไหม สูงไหมคะ
ไม่เยอะมากเลย
โอ้มันยังไม่สูงเลยเหรอคะ
นี่
เก่งมากเก่งมากมากเลย
เป็นนี่มาด้วย
อ๋อมันเป็นอะไร
นี่เป็นนี่
ต้นพริกจะเล่น
มาเป็นหมี
อะไร อ๋อมันเป็นหมีด้วยเหรอทรายมันอยู่บนถังแล้วมันเป็นหมีโอ้โหจินตนาการล้ำเลิศมาก
เพื่อนๆครับดู
เพื่อนๆครับต้นพุทธได้อะไรด้วย
หอย หอย
เฮ้ยมันเจอหอยนี่โอ้โหหอยตัวใหญ่มากๆเลย
ถ้าหนูทำหัว
หอยตัวใหญ่มากเลยนั้นเอาให้
ถ้าหนูทำหัว เอ้ ย
เอาให้พริกเหรอพริกโวยวายแล้วครับพริกโวยวายแล้ว พริกเจออะไรครับพุทธเอาอะไรมาให้ครับ
หอย
โอ้ พุทธเอาหอยมาให้เหรอ
รู้ว่าพี่ชอบหอย
เหรอ แล้วต้นพุท
หอย
ธขุดได้สูงหรือยัง
จะเอาน้ำมาใส่สูงใหญ่มาก
โอ้โหได้สูงแล้วอาคินหาอะไรครับ หาอะไรครับอาคิน อาคินหาอะไร นี่ก็จะเป็นต้นพุทธกำลังขุดดินอยู่นะครับพริกก็กำลังเล่นทรายอยู่ดูเพลินๆไปด้วยกันนะน้องๆ เราจะได้รู้ว่าวิธีการขุดทรายขุดยังไง วิธีการขุดทรายต้องเอามีอะไรด้วยพุทธอันนี้เขาเรียกอะไร
ที่ขุด
อ๋อมันเรียกที่ขุดเหรอ แล้วต้องขุดทรายต้องขุดลึกลึกขนาดไหนอ่ะเพื่อนๆอยากรู้อ่ะเพื่อนๆอยากรู้อ่ะ
ใหญ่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 
ต้องขุด โอ้ มันเป็นใหญ่ๆขนาดเท่าท้องฟ้าเลยเหรอโอ
ใหญ่ให้ญ่กว้าง
ย ใหญ่กว้างด้วยเหรอ
เหมือนพ่อ
โอ้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่เป็นการออกกำลังกายนะขุดเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง
เพื่ออ่าน
ใช่ไหม แต่อย่าขุดแล้วก็ต้องกบให้เขาด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาเดินมาแล้วมันยังไง
ตกลูก
ตกรู ตกรูที่เราขุดนะมันไม่ดีนะ โอเคนะ
เช็ดแก้ว
โอ้อันนี้ก็จะเป็นเศษแก้ว นั้นเราก็ ต้องทิ้งให้เป็นที่นะเดี๋ยวเพื่อนๆเดินมาแล้วก็ ตำขาอย่างเนี้ยมันไม่ดีนะครับเอามาเก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวเราไปทิ้งถังขยะนะครับวางไว้ตรงนี้ครับ โอเคเก่งมาก วางไว้ตรงนั้นแหละครับโอเคมาขุดต่อมาขุดให้เพื่อนๆดูต่อว่าเรากำลัง
ผัก
หักแล้วล่ะโอเค มาขุดให้เพื่อนๆดูต่อนะครับ นี่เราต้องขุดเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เอามาดูต้นพริกต่อต้นพริกทำอะไรอีก
ขาด
ฮะ
ทวีวีชีขาด
อ๋อทำปราสาทเหรอโอ้เก่งจังเลย
เพื่อนๆครับแม่จะปู
เพื่อนๆครับต้นพุทธเอาปูมาให้ดูนี่เป็นปูไหน มันเป็นปูตัวเล็กอุ้ยมันไปไหนมันไปไหน
มันจะเข้าบ้าน
โอ้มันจะเข้าบ้านแล้วมันเป็นปูตัวเล็ก
พ่อมาจะ
โอ้
เข้าบ้านอันนี้
อะไรนะ
มาจะเข้าบ้านนี้
โอ้มันจะเข้าบ้านด้วยเหรอครับโอ้โหเพื่อนๆได้เห็นปูแบบนี้เพื่อนๆอย่าทำร้ายมันใช่ไหมเราต้องเอาไปปล่อยมันส่งลงสู่ทะเลคืนเดี๋ยวมันจะไปผสมพันธุ์กันใช่ไหม
ใช่
อย่าให้มันตายนะให้มันตาย
ต้องให้มันขุดหลุมค่ะ
ต้องให้มันขุดหลุมนี่ไหนดูหลุมให้เพื่อนๆดูหลุมปูดิ
นี่
นี่เห็นไหมเนี่ยเป็นปู มันเป็นปูอะไรนะแม่
นี่ไง
มันเป็นปูลม
แล้ว นี่ไง
โอ้นี่ไงไหนพลิกดูสิ ไม่เห็นเลย